มาแล้วครับ
ครับ
อยาก
มาร้องเพลงให้เธอฟังตะโกนดังๆว่าฉันนั้นรักเธอ
โอ้น่ารักอะ
มันอยู่ในหัวมันทำมันเธอมันคิดถึงเธออยู่ทุกที
โอ้น่ารักจังเลย โอ้โห น่ารักน่ารักเดี๋ยว อ่า อันนี้บริการอะไรครับ
เป็นบริการจากทางร้านทำให้ลูกค้าเพลิดเพลินครับ
ครับผม <laughs> ใช่ครับ
ดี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 แล้วมีบริการนี้ไหมบริการตามผู้จัดการมาให้หน่อยมีไหม
มีครับ
เอาบริการนี้เลย
ก็อยากจะร้องเพลงให้เธอฟังก็อยากจะร้องเพลงให้เธอฟัง
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ตะโกนดังๆว่าฉัน
มีอะไรครับ
ผู้จัดการใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มันอยู่ในหัวมันทำมันเพ้อมันคิดถึง
ช่วยบอกให้เขาหยุดร้องที
อ๋อ
เธออยู่ทุกท
ครับ
เฮ้ยี หยุดแล้วครับ
ครับ
ครับผมก็อยากจะร้อง
ฮะ อ้าว
เพลงให้เธออะ
อ๋อหยุด
อะไรครับ
คือ คุณก็ไม่ต้องร้องอ่ะ
เอ้า ไม่ชอบเพลงเหรอครับ
ผมชอบเพลง
ชอบเพลงเฮ้ยลูกค้าชอบเพลงอ่ะอยากจะร้องเพลงให้เธอ
ครับ โอ๊ยแต่ว่าผมยังไม่อยากฟังตอนนี้
อ๋อ
ผมยังไม่อยากฟังตอนนี้
อ๋อครับครับเฮ้ยไม่ต้องร้องลูกค้ายังไม่อยากฟังตอนนี้อยากฟังอะไรบอกได้เลยนะครับ
โอ้ถ้าไม่อยากฟังเลยล่ะ
ไม่อยากฟังเลยก็ไม่ต้องร้องไงครับ
โอเค
ครับผมนี่
สมมติอยากฟัง
ก็อยากจะ
ก็อยากจะร้อง
หยุดครับ
ร้อง ก็อยากจะร้อง
อยากจะร้องร้อง
ก็อยากจะร้อง
ก็อยากจะร้อง เอาเดี๋ยวว่าอยากต้องการอะไรดีกว่าครับ
อ๋อ
ครับผม ครับ
โทษอันนี้ไม่ได้สั่งครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้สั่ง
ครับ
อ๋อตอนนี้ต้องอธิบายทางลูกค้าก่อนเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านครับเมื่อทานครบ
อ่าฮะ
2,000 บาทนะครับเราก็จะเสิร์ฟด้วยนะฮะราเมงก๋วยเตี๋ยวเรือให้กับลูกค้าครับ
ราเมงก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวเนี่ยนะ
ใช่ครับผม ลองทานดูครับ
ขอลองกินดูก่อนนะ
ครับ
เฮ้ย
เป็นไงครับ
เข้มข้นขึ้นอ่ะ
เพิ่มรสชาติครับ
เฮ้ยดีเลยอ่ะ
ครับผม
แต่ผมไม่ได้สั่ง
เข้าใจครับว่าไม่ได้สั่งนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านเมื่อทานครบ 2,000 บาท
คือสั่งครบ 2,000 บาทปุ๊บ
เราก็จะมอบนี่นะฮะราเมงก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวเป็นโปรโมชั่นพิเศษและนี่เป็นเนื้อวากิวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยครับนะฮะแล้วเนื้อนี่เราตุ๋นนะฮะ
เฮ้ย เนื้อวากิวตุ๋นเนี่ยนะ
ครับผม
เฮ้ยปกติมันก็นุ่มอยู่แล้วนะเนื้อวากิวอ่ะ
นะฮะ แล้วคิดดูนะครับเอาไปตุ๋นอีกนะฮะ
ขาดเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดเลยแถมขนาดนี้เหรอในโปรเนี่ย
ใช่ครับผมแถม
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
มาอันนี้แถมให้ลูกค้าเลยครับ
แต่ว่าผมไม่ได้สั่งผมไม่ได้สั่ง ผมว่าผมไม่โอเคอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้สั่ง
เข้าใจ
ผม
ครับลูกค้าครับ
มันเหมือนยัดเยียดนะผมไม่ได้สั่ง
คืออันนี้ไม่ได้เป็นการยัดเยียดฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะ
เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันแตกต่างคุณภาพเส้นดีจริงแต่ผมไม่ได้สั่งครับ
ครับ โอ้ย
ผมไม่โอเคเพราะว่ามันเหมือนยัดเยียดผมไม่ได้สั่ง
โอเคครับในเมื่อลูกค้าไม่ได้สั่งอ้าวอย่างนั้นไม่ต้องทานครับเอานั้นเก็บครับอ่ะราเมงเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับ
เมื่อกี้คุณบอกว่ามันมีโปรอะไรนะที่สั่งครบ 2,000 แล้วมีแถมก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิว
อ๋อ ถูกต้องครับ
เอาแล้วทำไมผมไม่มีนี่ผมสั่ง
ครบ 2,000
ครับก็จะเป็นสิทธิ์ของผม
ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยครับคุณลูกค้าครับถ้าอย่างนั้นเราออก2จานครับเอาละทีนี้ไม่ถึง
ครับ ปั๊บ
2,000 แล้วครับอ้าวเก็บ ไปครับทีนี้ไม่ถึง 2,000 แล้วก็ไม่มีราเมง
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวต
ครับ
ุ๋นเนี่ยอร่อยมากเลย
แต่ต้องสั่งให้ครบ 2,000 ครับถึงจะได้ราเมงเนื้อวากิวครับ
เอาถ้าอย่างนั้นเอามาให้ครบ 2,000 เลยครับผมอยากจะกินโปร
อ๋อไม่ได้ฮะเพราะว่าเราเช็คบิลไปแล้วอ้าวเฮ้ยเช็คบิลลูกค้าไป
ครับ โอ้โห
บินครับผม ครับผม
อยาก
จะร้องเพลงให้เธอฟังแต่คนดังว่าฉัน
ได้โปร อยากได้โปร
รักเธออาจจะ
สั่งครบ 2,000 รับฟรีราเมงก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวหอมๆตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความ <laughs> ของช่อง สามารถกดปุ่ม Super Thanks ตรงนี้แล้วเลือกจำนวนเงินได้เลย ขอบคุณนะครับ